คลิปนี้ครับผมก็จะมาสุ่มฮายาเตะจอมโจรคิดครับและไหนๆที่เราจะมารีวิว skin จอมโจรคิดแล้วผมก็จะมาเล่นแรงที่สุดของฮายาเตะอีกครั้งหนึ่งด้วยครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันฮะเฮ้ยเริ่มจากมาสุ่มกันก่อนเลยมาซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่สามร้อยสิบแปดคูปองนะครับทุกคูปองนะครับผมจะเป็นการเติมเองไม่มีสปอนใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากสิบครั้งก่อนเลยไปกดปุ๊บอือหือ อันนี้คืออะไรอ่ะ มีการ์ดสะสมสี่ใบแล้วการหาพิเศษจะเริ่มต้นขึ้น อ๋อเราเลือกหนึ่งรางวัลใช่ไหมว่าเราจะเอาอะไรใช่ไหมซึ่งผมแน่นอนผมอยากได้เหรียญอยู่แล้วครับเพื่อที่จะไปเอาจอมโจรคิดนะครับจะได้ก็ต่อเมื่อเรามีครบ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับไปค้นหาอีกสิบครั้งไป แอนิเมชันนี่คือแบบว่ามีซ้ำมีซ้อนมีซ่อนเงื่อนนะอ่าได้เฟนิกซ์นะครับซึ่งผมมีแล้วนะผมก็จะได้เป็นหกสิบเหรียญแทนนะครับ เมื่อกี้คือการใช้ฟรีนะเดี๋ยวเราจะเริ่มการใช้คูปองกันแล้วนะครับไปครับผมข้ามแอนิเมชันเลย ชึบอ่าอันนี้เราก็มีแล้วครับเราได้หกสิบเหรียญครับกดอีกครับแต่ว่า เราต้องเติมแล้ว
Fifteen minutes later.
โอเคครับเราทำการเติมคูปองมาเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันต่อเลยมาผมขออนุญาตไปแบบรัวๆเร็วๆเลยแล้วกันนะครับ ไปฮะโอ้โหแต่ว่ามันลีลาเหลือเกินนะ ไม่เอาครับผมเอาเหรียญเท่านั้น ไม่เอาครับเอาเหรียญเท่านั้นครับ ไปครับ โหค่อนข้างลีลานะเป็นตู้ที่ลีลามาก
เอาเหรียญอย่างเดียวครับ ส่วนครับเอาเหรียญอย่างเดียวเอาจริงไม่ต่อเนื่อง
ตอนนี้ผมมีอยู่แปดร้อยแล้วโอเคยังยังไม่ยังไม่พอครับผมลองกดหนึ่งครั้งบ้าง โอเคได้ได้โทเค็นโอเคได้ได้การ์ดได้การ์ดการ์ดโคนั้นครบสี่ใบ ชึบอันนี้ไป ไปกันต่อครับจะพอปะวะที่เติมมาเหมือนจะไม่พอว่ะต้องลุ้นว่าพอหรือเปล่านะครับ โอเคสี่สิบเอาเอาแต่เหรียญอย่างเดียวครับไม่สนอะไรทั้งนั้น ไปกันต่อครับ ต้องลุ้นให้ได้การ์ดได้เยอะนะครับครับ ขาดอีกนิดนึงเหลือเจ็ดร้อยคูปองแล้ว อีกหน่อย ไปขาดอีกสองร้อย โหรอบหลังหลังๆนี่เริ่มให้เราน้อยนะ หกสิบ นี่ผมไม่เอา skin อะไรทั้งนั้นเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวไม่พอว่ะหรือพอวะลองดูกดทีละอัน ปึ๊บกดอีกอันหนึ่งกดอีกอันหนึ่ง ชึบกดอีกอันหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอเคการ์ดมาละ และท่านี้มันครบแล้วมันได้เหรียญอีกสี่สิบเหรียญก็น่าจะโอเคละเรียบร้อยครับครบแล้วฮะ แลก skin ครับผมเป็นไฮยาเตะครับจอมโจรคิดไป มาแล้ว อ่า สวยสวยสวยเท่มากเท่กว่าโคนันเยอะมากเท่ครับเท่มาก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 โอเคครับถ้าว่าผมใช้ไป สามพันสามร้อยสี่สิบแปด คูปองนะครับได้จอมโจรคิดมาไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะสตรีมเมอร์ท่านอื่นโดนเท่าไหร่ครับลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่าผมแบบถือว่าเกลือหรือไม่เกลือผมโดนไป สามพันสามร้อยสี่สิบแปด คูปองครับ มันมีฟรีด้วยมีฟรีด้วยอ่าผมผมใช้ อ๋อเราสามารถใช้ไอ้แว่น แว่นแว่นสืบสวนมาแลกได้เพิ่มโอเคผมแลกเพิ่มผมแลกเพิ่มเอาปุ่มก่อน ขอปุ่มก่อนขอปุ่มก่อนไปอ่ะครบแล้วพอแล้วเอาแค่นี้ก่อนเดอะเป็ดขอแนะนำพ่อมดเคเบิลเปย์บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมวางใจที่สุดในตอนนี้การันตีจากผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คนสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อมโค้ดส่วนลดสำหรับคนดูช่องเดอะเป็ดนำไปใช้ลดเพิ่มได้อีกเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องเคเบิลเปย์เท่านั้นอย่าลืมใช้โค้ดเดอะเป็ดกันเยอะๆนะครับเขาจะได้สปอนต่อผมไปยาวๆหลังจากที่ผมสุ่ม skin จอมโจรคิดไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาทำแรงที่สุดของฮายาเตะกันดีกว่านะครับจากคลิปที่ผมเคยทำไปนะมันจะมีดาบสายฟ้าด้วยนะครับแต่ตอนนี้ดาบสายฟ้าเนี่ยถูกเอาอัตราคริออกแล้วนะครับดังนั้นดาบสายฟ้าเราก็จะไม่ออกนะครับเราจะเป็นของแบบนี้เลยเท่าที่ผมไป test มานะแล้วเราก็ค่อยเปลี่ยนรองเท้านะครับเป็นดาบแดงอีกหนึ่งเล่มแบบนี้นะครับผมก็จะได้แรงที่สุดของฮายาเตะนั่นเองครับ rune ครับแน่นอนครับผมก็ใส่เป็น Rampage Spirit Dragon Claw นะครับส่วนพลังแฝงผมเอาเน้นเงินมานะเพื่อที่จะได้รวยไวๆช่างหัวจิ้วๆไปก่อนนะครับไปไปลุยกันแรงที่สุดของจอมโจรคิด ไหนๆก็มากับ skin ใหม่กลับมาย้อนวัยแรงที่สุดกันซะหน่อยมาคุณอุ้ย หาตังค์รัวๆเพราะต้องใช้ตังค์เยอะมากคุณอุ้ยดูดูท่าวับดูท่าวับ นี่
เย้มีรถดริฟต์ด้วย
เฟี้ยวป่ะเฟี้ยวป่ะ เท่จัดอันนี้ผมใส่เป็น Rampage มานะคุณผู้ชม อ่ามีคนมามีคนมา ผมต้องการจะแตะเขาหนึ่งทีเฮ้ยแต่มีคนมาอุ้ยแล้วแรงด้วยโอ้ผมสู้ไม่ได้ผมไม่ได้เอาจิ้วๆมาว่ะ หนีก่อนหนีก่อนใจเย็นใจเย็น หรือไม่ถึงวะหรือระยะมันเกิน ยังไงคุณอุ้ยทักทายเหรอ อุ้ยตายได้เนี่ยอุ้ยตายได้เนี่ยตายตายปะเนี่ยตายตายเออตายอยู่อุ้ยออกมาก่อนโอเค
เออ
ถือว่าการเงินดูดี หาตังค์ครับหาตังค์โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วผมผมมีล้างผมมีล้างผมมีล้างโอเค
เยอะ
ออกเลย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  ผมกดเปรี้ยวไว้กินหวาน โอ้ยคุณอุ้ยระวัง โอ้มันซัดเราอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยมันจะยกเราแต่ผมลำใส่แต่มันกดแข็งแต่ผมได้หนึ่งตัวไหมไม่ได้ได้ไหมได้หนึ่งตัวโอ้โห
มาดิ มาดิ อืม
แล้วตอนนี้ผมได้ทารอนแล้วครับที่ต่อไปผมจะขึ้นเป็น Slick Sting นะครับแล้วก็เป็น Morning Star นะเน้นความเร็วในการโจมตีเอามาก่อนนะครับถ้าเราไม่มีความเร็วในการโจมตีเราก็แบบว่าปาดาวใจได้แบบน้อย ปิ้งปองตรงกลางเคลียร์กลางแล้วขึ้นบนนะ
ครับ
โอ้โหมันมีอันตีอยู่แล้วไอ้ตัวนี้ มีการเรียกเพื่อนมา
ไหมเอ่ย มาไหม
มีใครมาสติ๊กสติ๊กผมมาแล้วเออแล้วผม
มา มา
ลั่นใส่แล้วผมลำยาวกด Purify ใส่ปุ๊บหมดปอกกดคิวมาตึ๊ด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 เอ้ยได้ตัวได้ตัวกดฮิวกดฮิวเอ
เยโด
อ อย่างเท่แต่ damage ไม่มีเลยเมื่อกี้เริ่มละเริ่มมาละผมเริ่มคริทีละสามร้อยละ ตอนนี้
เฮ้ยมันม่วง
ความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับ โอเค
โอ้โห
มันยกมา ผมว่าผมได้วะ ผมลำใส่ปุ๊บโอ้
แล้วก็เอา เออ
เริ่มมาแล้ว
ไปไหน
ไปไหนจ๊ะขอลูดหน่อยอุ้ยแรงที่สุด
มานี่ดิ โอ้
มาแล้ววะคุณอุ้ยมาแล้วแรงที่สุดของฮายาเตะ
โห
เริ่มเกิดตอนนี้นี่เองชิ้นต่อไปครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเป็นดาบคริเลยครับผมว่าผมไหวผมว่าผมไหวผมเข้ามาตีธรรมดาเรียบร้อยดาบคริผมมาแล้ว
นี่แน่
ดาบคริมาแล้วมาดูซิว่าเราจะลูดทีเท่าไหร่ลูด
นาย
ลำอุ้ยลำไม่ได้ตีธรรมดาได้เออตีธรรมดาได้
อืม
เดี๋ยวดูผมรูดรูดเท่าไหร่ผมรูดคีเท่าไหร่ อุ้ยห้าร้อยคีขาวครั้งละห้าร้อยหกสิบคุณอุ้ย
ว้าว
โอ้หกร้อยเก้าสิบ
โอ้ย หายไปเลย
โอเคครับเดี๋ยวถ้าเรามีดาบแดงเราจะแรงกว่านี้อีกนะครับ คุณอุ้ยอ้อมไปปะ
มีเปล่า
ผมว่าผมไหวได้อยู่
มีใช่ไหมไป
มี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 
นี่มาแล้วน้องกลางวงตุ้ม
ผมดูอยู่ผมดูอยู่ ผมรูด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 ผมลำใส่กด Purify ไปหนึ่งตัวปึ๊บปึ๊บติเอ้าโหแม่งโยกมาหาผม
เฮ้ยเฮ้ย
ผมมันเป็นนะเนี่ยมันโยกมาทันทีเลยอะเมื่อกี้คุณด้วยข้ามมาดิปรับตบต่อยเออกลับมาคุณด้วยกลับมา จริงๆผมว่าสายนี้ก็ดีนี่ไงครับดาบแดงผมมาแล้ว
ถึงถึงถึง
หรือเปล่า ถึงเหรอ ถึงเหรอผมรูด รูดหมดปอกแล้วลำใส่หมดปอกอีกทีนึงขอรูดหน่อยจุ๊บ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 รูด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 อุ้ยทันเออตายอยู่ เยี่ยโคตรแรงผมแรงมากอะมากมาก
มาตีบ้านเราเฉย เออ ยังไง
โอ้
เย่
ผมลำทีพันหนึ่งอะเมื่อกี้ขี้ขาวอะใครก็ได้อะตายหมดหัวตายหมดจะทงจะแทงไม่ทงไม่แทงคือตายหมดอะนี่ครับผมจะขายรองเท้านะครับก็คือดาบแดงอีกหนึ่งเล่มครับตอนนี้ผมแรงที่สุดของไฮเตะแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแรงขนาดไหน ขี้ขาวพันเอ็ดมีรองเท้าแล้วช้า
นี่ไง ถึง
อ่ะลองดูอ่ะโอ้
โอ้ย
โห ขนาดกระถากหงายเลย มันก็งงอ่ะว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไปลำ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้น
เฮ้ยมาจ้านที่แล้ว
มาจานตีแล้วเหรอ
ใช่เอาเลย
ผมเข้าไปลำ ดูว้าว
เรียบ เรียบร้อยฮะ <laughs> ยอม
แรงที่สุดของจอมโจรคิด
อือ
เรียบร้อยครับโอ้โหช็อตสุดท้ายโคตรสวยโคตรได้ซีนอะนะครับและนี่ครับคือแรงที่สุดของจอมโจรคิดนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เห็นความแรงแล้วก็ได้เห็น skin สวยๆนะครับสุดยอดสุดยอดเอาเรื่องดูครับเกมนี้เราทำ damage ไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองแสน นะครับพี่ลิเลียก็เก่งเหมือนกันพี่ลิเลียช่วยเราตลอดเลยนะครับส่วนคนอื่นก็ ไป เจอกันคลิปหน้าครับ bye